สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเลย จะพาทุกท่านมารู้จักสมุนไพรที่มีสารให้ความหวานมากกว่าน้ำตาล สามร้อย เท่า แต่ไม่ให้พลังงาน ไม่ทำให้อ้วน เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและไขมันในเลือดสูง นั่นคือหญ้าหวาน ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งสดและแห้ง รวมทั้งนำมาแปรรูปเป็นชาเพื่อดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้นได้อีกทางหนึ่งนะคะ
ในยุคปัจจุบันกระแสบริโภคนิยมอาหารเครื่องดื่ม ที่มีสารปรุงรสเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมีการส่งเสริมการขายอย่างกว้างขวาง การบริโภคสารปรุงรส เกลือ ผงชูรส น้ำตาล เกินค่ามาตรฐาน โดยเฉพาะเครื่องดื่ม ที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลสูงมากขึ้น ส่งผลให้ผู้ ส่งผลให้ผู้บริโภคมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง สูง เสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเลย จึงได้นำสมุนไพรหญ้าหวานมาปลูกเป็นแปลงศึกษาทดสอบ ซึ่งปลูกในระบบเกษตรอินทรีย์ จากการศึกษาทดสอบ หญ้าหวานมีการเจริญเติบโตได้ดี จึงได้นำผลผลิตหญ้าหวานมาทำการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชาหญ้าหวาน เพื่อลดน้ำตาลในเลือด และใช้ประกอบอาหารแทนเครื่องปรุงรสแทนน้ำตาลทราย
ส่วนประกอบและขั้นตอนการแปรรูปเป็นชา หนึ่ง หญ้าหวาน หนึ่งพัน กรัม สอง ใบเตย สองร้อย กรัม วิธีทำ นำหญ้าหวาน หนึ่งพัน กรัม ใบเตย สองร้อย กรัม มาล้างทำความสะอาด แล้วผึ่งลมให้แห้ง สอง หั่นหญ้าหวานและใบเตยแล้วนำไปผึ่งลม สาม นำหญ้าหวานและใบเตยที่แห้งแล้วมาคั่วด้วยไฟอ่อนๆ สี่ บดหญ้าหวานและใบเตยให้ละเอียดเทใส่ภาชนะ ห้า ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หก บรรจุซองขนาดบรรจุ หนึ่ง กรัมต่อซอง จากกระบวนการทั้งหมด เราก็จะได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ชาหญ้าหวาน ซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือด อันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้บริโภคทุกท่านค่ะ